เลยฝันว่ารถเก๋งคันดำน่ะรถเก๋งคันน่ะนะที่อาจารย์ส่งไปให้แอดทั้งสองนะครับ
ครับ
ครับ แบบนี้ครับ
อ๋อ
อืมค่ะทะเบียนรถ 356เลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
เพราะว่า แม่นครับครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับแอดทั้งสองและ FC ของแอดมินทั้งสอง
ครับ ครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แอดมินได้โทรหาอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อ๋อครับครับผมอาจารย์อยู่จังหวัดอุดรใช่ไหมครับอาจารย์
แม่นครับอยู่จังหวัดอุดรอยู่คำชะโนดนะครับคำชะโนด
อ๋อครับครับผม
ขออนุญาต ครับ ขออนุญาตเราอีสานนะครับเด้อ
ครับครับอีสานก็ได้ครับอาจารย์
ครับผมครับผม
ครับก็เมื่อคืนตอนแรกว่าจะโทรหาอาจารย์อาจารย์บอกว่าทำพิธีอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมพอดีไอ้มีเคสไอ้คล้ายๆเปิดโชคเปิดลาภนี่แหละครับ ฮะ มีคนให้แต่งขันให้ครับแต่งขัน
ครับ อ๋อครับครับผมอาจารย์ทำพิธีเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
ก็ไอ้แบบว่าไอ้ เปิดโชคเปิดลาภก็แต่งหมายถึงว่าแต่ง ต่อดวงต่อชะตารักษาไอ้แบบว่าคล้ายๆเกี่ยวกับไอ้ เขาเรียกอะไรนะไอ้เกี่ยวกับปัดเป่ามนต์ดำนะครับประมาณนะครับ
อ๋อแบบถอนของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แม่นครับแม่นครับเพราะ อาจารย์เขาอยู่คำชะโนดนะครับอาจารย์อยู่คำชะโนดหมายถึงว่าอยู่บ้านไอ้เนี่ยคำชะโนดไอ้หูจักก็เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อยู่แถวๆนั้นเนาะค่ะเนาะ
ก็สิว่าที่แถวนั้นก็ว่าได้ครับก็สิว่าก็อยู่ คำชะโนดนะครับหลักๆนะครับเพราะว่ามันก็บ่ไกลบ่ไกลเพราะว่าก็ผ่านไปผ่านมาเพราะว่าผมก็
อ๋อ
หมายถึงว่าไอ้เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่ว่าเนาะเพราะว่าผมก็ไปเป็น ไปเขาเรียกหยังกันนะไอ้ที่ว่าเป็น ไปจังหันน่ะนะครับไปวัดนะครับไปวัดนะ
อ๋อครับครับผม
อ๋อค่ะ
วัดป่าครับวัดป่าครับผม
ครับครับผมงด
ถ้าอาจารย์ก็เป็น FC ของแอดทั้งสองน่ะตั้งแต่
อ๋อ
ก่อนอาจารย์เห็นแอดไอ้เคยไปทายอยู่แถว ไอ้อุดรบ้านดุงเนาะอุดรครับประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
ครับครับผม
อืม
อ๋อแสดงว่าอาจารย์ก็ดูแอดมินมานานพอสมควรแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
มองครับตั้งแต่อะไรไอ้แม่ครูอะนะแม่ครูอะไรแม่ครูคนหันลิ้น
อ๋อ <laughs> ครับครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม
อ๋อก็คือสำหรับเกี่ยวกับแนวทางอาจารย์ได้356เลยใช่ไหมครับอาจารย์งวดก่อน
ครับ เพราะว่าไอ้มันเป็นอย่างเงี้ยเรื่องของเรื่องครับหมายถึงว่าไอ้คืนวันไอ้ตอนไอ้สมมติว่าวันที่15เนาะวันที่ 15งวดที่แล้วมาออกวันที่16เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม ไอ้ วันที่15 ไอ้
โอ๊ยออกมาที่ไหน
จะมีคนที่คำชะโนดน่ะเขาไปถวายสังฆทาน
ครับ
ตอนนี้ปุ๊บพ่อถวายสังฆทานตอนเช้านะครับเนาะบัดนี้ไอ้หมายถึงว่าข้ามคืนปุ๊บก็เป็นวันที่16นะครับเนาะแล้วตอนที่คืนวันที่16หมายถึงว่าคืนวันที่15นะครับหมายถึงว่าก็เลยอาจารย์ก็เลยฝันว่ารถเก๋งคันดำน่ะไอ้ที่มาถวายสังฆทานน่ะ เขาไออาจารย์ฝันเห็นแต่ฝันเกี่ยวไหมเราตื่นตอนเช้ามาวันที่16อาจารย์ก็เลยไปเบิ่งรถป้ายทะเบียนรถเก๋งคันนั้นนะที่อาจารย์ส่งไปให้แอดทั้งสองนะครับ
ครับ
ครับ บัดนี้อาจารย์ก็ ไออาจารย์ก็คือว่าเห็นมันเป็นเลขตัวเก่าเนาะทั้ง3ตัวแล้วเพราะว่างวดที่แล้วมันออกทั้ง63ทั้ง65นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
แบบว่างวดก่อนนะครับงวดก่อนพุ่นน่ะ อาจารย์ก็เลยบ่มักอาจารย์ก็เลยเอา3ตัว <laughs> 2ตัวบ่ได้เอาลอตเตอรี่บ่ได้หยิบไว้ครับ
อ๋อ
อืมค่ะทะเบียนรถ 356เลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
เพราะว่า แม่นครับครับอาจารย์ก็เลยคูณไว้
อืม ค่ะ
แล้วบัดนี้มันขึ้นอาจารย์หลังจากที่อาจารย์เฮ็ดพิธีเสร็จปุ๊บ บาดนี้อาจารย์ก็ฝันนะบัดนี้อยู่เพราะว่าอาจารย์นี่สิอยู่หน้าเนาะเพราะว่าอาจารย์เขาจะว่าเขาที่ว่าอาสมเพราะว่าอาจารย์ก็ บ่ได้ดังบ่ได้หยังดอกบ่มีชื่อมีเสียงหรอกแต่ว่าประเภทปีกายเข้าพรรษา7งวดซ้อน
โอ
ปีกาย
อ๋อ้ครับ
ค่ะ
บัดนี้ปีนี้ก็รู้สึกว่า ตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ก็ตั้งแต่52 50แล้วก็63ก็ถือว่าเข้าครับถือว่าเข้าแต่ว่าคือว่าเนาะหมายถึงว่าอาจารย์ก็บ่มีช่องมีหยังอาจารย์ ก็บ่ค่อยมีทรัพย์มีอาจมีเบี้ยนะความหมายอาจารย์ก็ได้อย่างละน้อยละหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม พอดีครับอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับแอดทั้งสอง เพราะว่าตั้งแต่อยู่อุดร อาจารย์เคยติดต่อแอดทั้งสองแต่ว่าคือว่าบุญบารมีอาจจะบ่ฮอดแอดทั้งสอง
อ๋อครับครับผม
อืมอาจจะโทรมาบ่ได้รับจั่งซี้
ครับ
เออครับ
เนาะค่ะเนาะ <chuckles>
ครับผมแล้วการมือขึ้นแต่เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าความฝันให้ฟังแต่ว่า อันนี้ก็คือว่าเนาะความฝันเนาะ
ครับ
ความฝันบางครั้งก็มีจริงมีเท็จ แต่ว่าบางครั้ง ก็มาขึ้นอาจารย์ฝันว่าหลังจากที่อาจารย์เฮ็ดพิธีเสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็เกือบเที่ยงคืนพุ่นละอาจารย์ก็เลยนอนพอนอนอาจารย์ก็เลยฝันว่านี่ฝันว่าอยู่หน้าอาจารย์เนาะเขาเรียกอาสมเนาะอยู่หน้าล่ะมันอยู่หน้าก็มีสางหน่วยนึงสางหมายถึงรู้จักต้นสางเนาะสางน้ำสางท่อใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
ช้างน้ำ
บัด ครับผมบัดนี้พอดีอาจารย์ในฝันอาจารย์เห็นว่าสางอ่ะบัดนี้มีกบอยู่3ตัว กบ3ตัวบัดนี้กระโดดลงสางเลยครับครับ กะซ้ำนี่แหละครับความฝันก็ได้มันก็ อาจจะเป็นแนวทางก็ได้แต่ว่าคันอาจารย์ก็พิจารณาไปพิจารณากบกับเก้า บัดนี้หมายถึงว่ากบ3ตัวโดดลงกันหมายถึงว่ากบ3ตัวโดดลงสางมันกลมๆอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยเดี๋ยวนี้อาจารย์แต่ว่าอาจารย์ก็ยังบ่ทันได้ หมายถึงว่าชัดเจนหรอกเพราะว่าแต่ว่าบางครั้งอาจารย์ก็ฝันแม่นอยู่ดิ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้อาจารย์ก็เลยตีไปอาจจะเป็น930นี่แหละครับอาจารย์ว่าอาจารย์
อ๋อครับ
อืม
แต่อันนี้เป็นแค่ความฝันแต่ว่าไอ้ แต่ว่าอันขันน้ำมนต์ของอาจารย์ก็แล้วแต่เนาะบางครั้งถ้าแล้วแต่เพิ่นสิบอกหมายถึงว่าครูบาอาจารย์หมายถึงว่าไอ้ ที่จริงอาจารย์ก็ อาจจะเป็น ร่างเทียม ร่างเทียม เป็นอาจสิแบบว่าไอ้เทียมหมายถึงว่าผ่านไปผ่านมานะฮะ
ครับ
บานนี้เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิยังเทื่อก็ขันน้ำมนต์ยังเทื่อเพิ่นก็ให้ขันน้ำมนต์ บางเทื่อถ้ามีเพราะว่าอาจารย์ก็มีสายบุญ FC หน่อยบ่หลายดอกแต่ว่าบางครั้งเขาเจ้าก็เคยได้โชคได้ลาภนำอาจารย์
อืมครับ
บานนี้เพิ่นก็ได้ส่งนี่ล่ะให้ส่งไอ้ โชคลาภให้เพิ่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็ได้บัดนี้เพิ่นก็ส่งไอ้แบบว่า ส่งไอ้ปัจจัยซื้อผลไม้รากไม้อหย่างนะมาไหว้มาถวายแล้วอาจารย์ก็เฮ็ดขันน้ำมนต์ต่อนะครับ
ครับ
แต่ว่างวดนี้อาจารย์ยังบ่ทันเฮ็ดขันน้ำมนต์อยู่
อ๋อครับครับผม
ครับผม ขันน้ำมนต์ก็บางแต่ว่าที่อาจารย์ในมั่นใจที่สุดก็คือ ไอ้เวลาล่ำถวายบวงสรวง
ครับ
อันนั้น ที่เพิ่นผ่านมาเนี่ยบ่เคยพลาด ฮะ
อ๋อ
บ่แม่นอาจารย์คุยเด้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าอาจารย์ ไอ้นะเพราะว่ามันสังเกตแล้วเพราะว่าอาจารย์ในเวลาเพิ่นบวงสรวงเพิ่นสิมาลงมาประทับนะความหมาย
อ๋อ ครับผม
เพิ่นก็ ครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าสิว่าไอ้อาจารย์ โกหกหรือตัวเดี๋ยวหลักฐานยืนยันมีอยู่
ครับครับผม
ครับ นั่นล่ะแต่ว่าบัดนี้หมายถึงว่านี่เอา
อืม
ความหมายคือว่าฝากไอ้ FC ของแอดทั้งสองก็คือว่า ไอ้ล่องไปพิจารณาเบิ่งว่าความฝัน ความฝัน แต่ว่าบัดนี้อาจจะมีโค้งสุดท้ายอยู่เพราะว่าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดทั้งสองค่อยติดต่อมาได้บางครั้งถ้าอาจารย์ได้หรือ มีตัวดีเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้แอดทั้งสอง
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับผมได้ครับ
เพราะ ว่าอาจารย์ บ่ได้ไปเดินไอ้สายหาแบบนั้นนะแบบ ทั่วไปอะนะความหมายครับ
ค่ะ
แล้วก็บ่หลายตัวเพราะหมายถึงมา เพราะว่าไอ้อาจารย์ก็หมายถึงว่าอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ลูกหากันเนาะเพราะว่าอาจารย์บ่ได้ว่าสิเอาตัวนั้นตัวนี้แต่ลำพัง คู่เดียวหรือเบอร์สามตัวนี่หมายถึงว่าแยกไปแยกมากอะบ่มีเงินซื้อแล้ว
อ๋อครับครับผม
ครับผมอาจารย์ก็เลยบ่ได้เอาหลายตัวครับผม
ครับ
เป็นจั่งใดคืออันหมายถึงว่าอันนี้สอบถามไอ้คือได้ไปอยู่ทางนางร่อง
อ๋อมาอยู่บ้านเกิดครับอาจารย์
อ่า
<chuckles>
บ้านแอด บ้านแอดนิวเลยแอดน้อง
แอดนิวครับอาจารย์
โอเคครับผมครับผม
ครับครับผม
แต่ว่าไอ้อาจารย์ก็เบิ่งอาจารย์หนึงอยู่โอ้แล้วก็คมอยู่แต่ว่าเราก็หลายหม่องเว้ยเนาะ
ครับผม
แล้วแม่นครับอาจารย์ที่ว่าเราให้ อย่าง653นะฮะ
อ๋อครับครับผม ครับ เนาะสำหรับของอาจารย์งวดก่อนมีลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกับอาจารย์บ้างไหมครับเลข356เนี่ยครับอาจารย์
ก็ไอ้บางครั้งก็มีแต่ว่า เขาเจ้าว่ามันเป็นเลขตัวเก่าไหมครับ เขาเจ้าก็เลย
อืม
ค่ะ
เพราะว่า ก็คือไอ้อาจารย์บอกแอดนั่นล่ะเพราะว่าอาจารย์น่ะมันก็บ่ได้ดังบ่ได้กว้างขวางเพราะว่าแบบนี้ก็ไอ้ ไทบ้านแน่ลูกศิษย์ลูกหาแน่นะความหมายมันก็เลยบ่หลายคน แต่เลยผู้ยังคนก็ว่าเลขตัวเก่าก็บ่มักจังซี่นะแต่ว่าของอาจารย์น่ะอาจารย์ก็บ่ได้ซื้อนี่ครับบ่ได้ซื้ออันนั้น อาจารย์แค่คูณสามตัวนะครับผม
อ๋อ
อาจารย์เอาแต่สามตัวเนาะค่ะบ่ได้ตัดจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผมเพราะว่าอาจารย์งวดที่แล้วอาจารย์ มากไอ้653
อืม
แต่ว่าเลขของอาจารย์บางครั้งตัวใดว่ามากเลยมันเป็นสีหน้าที่เฮาเบิ่งไงเขาเอิ้นหยังก็ลัทธิเนี่ยเพราะว่าเลขอาจารย์มากปุ๊บนี่ งวดนี้มากตัวนี้ได้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยบางครั้งนะจะบ่ออก แต่ว่ามาออกจากที่เฮาเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ฝากแอดติด53ไว้ให้เด้อ
ครับ อ๋อครับครับได้ครับอาจารย์
เพราะ ว่าอาจารย์ยังมา53อยู่เนี่ยเขาถึงครับ
ครับ
เพราะว่างวดที่แล้วอาจารย์ฟันธงว่า53แบบว่าเพราะว่า กะติดไปซื้อเลยครับได้หมายถึงว่า FC จะ FC ของแอดจะแบบว่าเป็นแนวทางครับว่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับครับผม
ครับครับผม
เดี๋ยวยังไงถ้ามีไอ้โค้งสุดท้ายเพราะว่า ไอ้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวถ้ามีตัวดียังเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณไปหาแอดทั้งสองครับผม
ครับครับได้ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะกับ ไอ้ถ้าอาจารย์ ออกช่องครั้งแรกถ้าแตกปุ๊บเนี่ยก็ฝากแอดไว้แน่หมายถึงว่า ถ้ามีเคสที่ว่า เบิ่งดวงต่อดวงต่อชะตาครับผม
ครับ
ก็ฝากเบอร์โทรไว้แน่ครับผม
อ๋อครับครับได้ครับสำหรับคนที่อยากดูดวงกับอาจารย์อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
แมนครับแมนครับ
ได้ได้ครับผม
แต่ว่า อาจารย์บอกว่า คำว่าเบิ่งดวงเนี่ยอาจารย์อาจจะเบิ่งอะไรแต่ว่าคันเขาเอิ้นนะเขาเอิ้นที่ว่าไอ้แบบส่งเห็นไหมครับผม
อ๋อครับผม
ถ้าจะ ไปไล่วันเดือนปีเกิดอาจารย์ไล่บ่เป็นแต่ว่าถ้าจะเบิ่งนำอาจารย์นี่ต้องส่งอย่างเดียวครับผม
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับครับผมยังไงเดี๋ยวแอดมิน
ครับผมเราเมื่อคืนนี่ก็เมื่อคืนก็ถือว่าอยู่ในเคส ไอ้เบาๆบ่หนักปานไหนฮะ
ครับ ก็คืออาจารย์ก็ทำพิธีถอนของได้ด้วยแล้วก็เป็นการทรงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
แมนครับแมนครับแมน
อ๋อครับครับผม
ค่ะ
เนาะสำหรับคนที่สนใจอยากติดต่อใครที่อยู่แถวอุดรหรือว่าอยู่แถวคำชะโนดนี่ก็คอยติดต่ออาจารย์เนาะเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์ให้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
ลงเบอร์ท้ายคลิปเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าครับ
ครับผม เดี๋ยวไอ้หมายถึงว่าแต่ตอนนี้ไอ้คือไอ้ที่อาสมอาจารย์นี่ก็วันนั้นแต่มันก็ผ่านไปแล้วเนาะไอ้ประวัตินะประวัติได้แม่ตะเคียนขึ้นมาตอนแม่ตะเคียนเอาพอดีอาจารย์ได้นำแม่ตะเคียนขึ้นมาบัดนี้ปุ๊บนี่ ไอ้ยังบ่ทันได้เอาขึ้นหน้าแต่งของหวายเลยแม่เพิ่นบอกหาซีจำได้ไหมประมาณอยู่ประมาณสักไอ้ก่อนเนี่ยนะก่อนล่วงหน้านะโอ้ยแม่ตะเคียนให้สามงวดซ้อนครับผม
โอ้
อืมครับครับผม
ค่ะ
อ๋อเอาไว้
แล้วตอนนี้แกยังให้อยู่ไหมคะอาจารย์
โอเคครับ ก็ ตอนนี้รู้สึกว่า ไอ้ถ้าเป็นอันนี้ผมภาษาบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
ไอ้รู้สึกว่าเพิ่นจะแต่เพิ่นก็อยู่แต่เพิ่นจะลึงกับผมแล้ว <laughs> เพิ่นให้แต่คนอื่นแหม
อ๋อค่ะ
อืม
ว่า เพราะว่าไอ้คนอื่น FC ที่เพิ่นมานะครับมาหาน่ะอาจารย์น่ะเขาเจ้าก็ไปล่วงปิงปอง
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์มีปิงปองอยู่ เขาเจ้าก็ได้นะครับตั้งแต่42งวด42ก็ได้หมายถึงว่าที่มันตอนกับผ่านมาเนาะหมายถึงว่าเขาก็ต้องมาถึงหรอกครับผมเดี๋ยวเอางวดใหม่งวดใหม่ครับผม
ครับครับผม
แต่ว่า สำหรับอาจารย์นะก็แม่ตะเคียนสงสัยจะลึงกันแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้นะ
อืมครับครับผมเนาะเอาไว้อย่างนั้นเดี๋ยวใกล้ๆวันเลขออกเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาอาจารย์ใหม่นะครับ
ครับผมครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์นะคะ 930 หรือว่าจะไปกลับเป็น 630 ก็ได้ แล้วก็ตัวที่ชอบ 53 ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่ออาจารย์มีตัวดีๆนะคะ วันนี้แอดมินก็เป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ